เดี๋ยวพาทุกคนไปชมตลาดฝั่งนี้บ้างค่ะ ดูแต่ตลาดของเราอย่างเดียวก็กลัวจะเบื่อเนาะ เดี๋ยวเราไปดูตลาดของใช้แล้วก็ของแฟชั่นด้านหน้าห้างนะคะ ว่ามีอะไรมั่ง หน้าห้างพาราไดซ์ค่ะ ทุกคนเดินตรงมาค่ะ ตรงเข้ามาหน้าห้างเลยนะจ๊ะ จอดรถในห้างพาราไดซ์ได้เลยค่ะเนี่ยค่ะ ตลาดแล้วก็เดินเข้ามาที่ตลาดนี้เลยนะจ๊ะ อยู่หน้าห้างค่ะ สะดวกสบายเรื่องที่จอดรถแล้วก็ที่เดินก็สบายค่ะ ส่วนใหญ่จะมีพวกของแฟชั่นนะคะ ของใช้ทั่วไปค่ะ เสื้อผ้าค่ะ ไม่แพงค่ะ200ตัวละ200 290นี่นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นเนาะแล้วก็ของใช้อ๋อฝั่งนี้เนี่ยค่ะ เป็นของใช้น่าสนใจค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นก๊อกน้ำ เป็นของใช้ใครสนใจแวะมาได้เลยนะคะ อยู่ด้านหน้า อ๋อ มีสาย พี่คะอันนี้สายนี้ถามหน่อยค่ะว่าเท่าไหร่คะ200อ๋ออันนี้กี่เมตรคะ1.50 เมตรเป็นสแตนเลสใช่ไหมคะอ๋อ ค่ะ เขาจะมีฝักบัวนะคะ แล้วก็มีก๊อกน้ำค่ะ อ๋อตัวนี้สวย ตัวนี้เท่าไหร่คะพี่650นะคะ เป็นสแตนเลสเหมือนกันใช่ไหมคะอ๋อค่ะ ค่ะ ใครสนใจนะคะ มาช็อปที่นี่มีทุกอย่างเลยค่ะ มีของแฟชั่นแล้วก็มีของใช้ด้วยนะคะ ค่ะ ชุดนอน มีแว่นตา ใครอยากได้แว่นตาค่ะ ตรงนี้มี ส่วนใหญ่ตลาดที่นี่จะเป็นของใช้แล้วก็แฟชั่นเนาะ อ๋อ100 เดียวเอง สวย นี่ค่ะกางเกงจีน ตัวละ100 บาท สวยนะ ค่ะ ต้องกลับมาดู ถ่ายก่อนเนาะ <laughs> เจอแล้วต้องแวะ เคสโทรศัพท์ก็มี สวยชุดเด็กก็มีค่ะ เสื้อผ้าเด็กๆน่ารักน่ารัก นี่จ้ะ แล้วก็มีของแฟชั่น ค่ะ ผลิตภัณฑ์โรงพยาบาลศิริราชก็ยังมีเลย มีผ้าคลุมเตียงนะคะ แล้วก็มีปลอกหมอน ลายสวยๆนะ เนื้อผ้าดีค่ะ
มีแล้วจ้ามีแต่
เนื้อผ้าดีอยู่นะคะ ของใช้ที่น่าสนใจก็มีนะคะทุกคน นี่จ้ะ อันนี้แผ่นรองรองเท้า นี่จ้ะ พื้นรองเท้าเนาะ อันนี้เนี่ยค่ะ มีหลายแบบหลายไซส์ค่ะ นี่ มีก๊อกน้ำด้วย นี่ค่ะ ค่ะ ตัว hanger ก็มีตัวละ30 บาท ค่ะ นี่จ้ะ อันนี้ตัวละ20อันนี้ตัวละ15ค่ะ นี่จ้ะ สวยๆ อ๋อเฟอร์นิเจอร์ไม้ยังมีเลยค่ะ นี่ดูสิคะสวยๆเฟอร์นิเจอร์ไม้ค่ะ สวยๆนี่อันนี้นี่ตัวเท่าไหร่คะพี่ 2,500เป็นไม้อะไรคะ อ๋อค่ะ ประดู่สักทองค่ะ เป็นไม้อย่างดีเนาะอ๋อค่ะได้ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ ใครอยากได้แว่นตาสวยๆก็มีนะคะ เนี่ยค่ะ โซนฝั่งนี้มีของแฟชั่นของใช้ค่ะ มีกระเป๋า รองเท้า เสื้อผ้าแฟชั่นสวยๆค่ะ ตัวละ100 200มีนะคะ ถือว่าไม่แพงนะเนี่ยร้านเนี้ยค่ะ ตัวละ100ถือว่าไม่แพง เสื้อผ้ากีฬาค่ะ เสื้อผ้ากีฬาสวยๆตัวละ100นี่หมวก
มาช็อปมาช่วยพ่อค้าแม่ค้ากัน
สวยๆ นะคะนี่
ไม่ขายครับวันนี้ไม่ขาย
ไม่ขายทำไม ไม่ขายโอ้ย
แต่ถ้าให้120พี่ขายเลยครับ
อ๋อ ถ้าให้120ขายเลยใช่ไหมโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เชิญลูกค้าทุกคนมาได้เลยนะคะ ตลาดร่มเหลืองค่ะ ตอนนี้ย้ายมาอยู่ข้างหน้าแล้วนะ
ไม่ขายทุกคนนะผมเลือกลูกค้า
อ๋อเหรอคะพ่อค้าเลือกแต่ลูกค้าสวยๆใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่
อ๋อละ
เลือกลูกค้าที่ไม่มีตังค์นะ
โอ้ย
ตังค์ไม่ขายให้
อันนี้ง่ายมาก อันนี้ง่ายมาก โอเค เชิญลูกค้ามาได้เลยค่ะพ่อค้าร้านนี้ตลกมากเลยค่ะ มาถึงแล้วอย่าตกใจพ่อค้านะพ่อค้าเล่นมุกเก่งนะ อันนี้ กางเกง100 บาทค่ะ ไม่แพง น่าซื้อมากเลยค่ะ ทุกคนนี่100 บาท เนื้อผ้าดีมากเลยค่ะ มาดูได้เลย อ๋อใส่สบายด้วยเนี่ยค่ะโอ้เดี๋ยวเราต้องมาดูกางเกงขาสั้นหน่อยเนาะ นี่ค่ะตัวละ100 บาทเองนะ นี่ค่ะโซนนี้เป็นโซนเสื้อผ้าเป็นโซนแฟชั่นแล้วก็โซนของใช้นะคะ เสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยแล้วก็ไม่แพงด้วยนะคะร้านนี้ทั้งร้าน200 บาท นี่ค่ะให้ดูเสื้อผ้านะคะคุณภาพของผ้าเขาสวยนะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะทั้งร้าน200 บาท พรมผ้าห่มมีนะคะ นี่จ้ะ สวยๆน่ารักน่ารัก พรมสวยๆดูสิคะสีสันน่ารักน่าใช้มากเลย มีผ้ากันเปื้อนแม่บ้านสวยๆนี่จ้ะ อุ้ยกางเกงขาสั้นอันนี้น่ารักจังเลยตัวเท่าไหร่คะ
250จ้าถ้าเป็นลินิน 300 จ้า
250 อ๋อ 250สตาร์ทใช่ไหมคะแต่ข้างในอ่ะสวยอันอย่างนั้นล่ะคะ
25จ้า
25อ๋อ
แบบเยอะสีเยอะ
แบบเยอะสีเยอะนะคะ ร้านนี้มีแต่กางเกงขาสั้นน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะให้ดู นะคะรักใครสนใจแวะมาเลย ตอนนี้วัยรุ่นเขาฮิตกันอย่างนี้นะ ขอบคุณนะคะร้านนี้มีรองเท้ามีหวี มีหน้ากากนะคะ
โอ๊คไปดูกระโปรงร้านนี้ก่อนโอ๊คไปดูนี่ก่อนนะ
สีทันสมัยทุกอย่างนี่มีหมดเลยค่ะมาเลือกได้เลยนะคะ อันนี้มีสาย ใครอยากได้ชุดชั้นใน สำหรับคุณผู้หญิงเนาะดูสิร้านนี้ร้านใหญ่เลยค่ะ นี่ตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะนี่มีครบทุกอย่างเลย มาเลยมาเลยค่ะตลาดนี้มีครบเลยดูสิคะ ทุกคนคะร้านนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เป็นของแท้นะคะ รับตรงมาจากโรงงานค่ะ ลาคอสก็มีนะคะเนี่ยค่ะ เขามีฮัชป๊อปปี้ด้วยเนี่ยค่ะ มีหลายรุ่นมีหลายยี่ห้อค่ะอันนี้เข้ามาแบบถูกลิขสิทธิ์นะคะทุกคนแล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะร้านอยู่ด้านหน้านะคะตลาดร่มเหลืองค่ะหน้าห้างพาราไดซ์นะคะสวยๆเดี๋ยวซูมให้ทุกคนดูใกล้ๆนะคะว่ามีแต่ละรุ่นมีอะไรบ้างนี่นะคะ สวยๆค่ะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะถูกลิขสิทธิ์ค่ะเป็นของแท้ 100% ค่ะ สวยเป็นของแท้ไม่จกตาเนาะพี่เนาะ เนี่ยค่ะสวยๆอุ้ยคู่นี้ก็สวยค่ะ นี่ คู่นี้เท่าไหร่คะ
580
580หรอ อุ้ย นี่ค่ะทุกคน น่ารักมากเลยค่ะนี่580นี่ค่ะ สวยงาม สงสัยเราจะต้องได้ดูสักครู่แล้วมั้งเนี่ย คิดว่านี่นะคะ ทุกคนพาทุกคนดูก่อนนะคะ ว่าเขามีแบบไหนบ้าง เดี๋ยว นี่จ้า นี่ สวยๆค่ะ อันนี้ของแท้นะคะ พี่เขากล้าให้ถ่ายเลยจ้ะ เพราะว่าไม่ติดลิขสิทธิ์อะไรนะคะ ทุกคนมาดูได้เลยค่ะ มี3ยี่ห้อนะคะ มีเลอคอฟ มีฮัชป๊อปปี้ แล้วก็มีฟูลี่นะคะ นี่ค่ะ สวยๆรองเท้าใส่ทำงานก็มีนะทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องได้ดู ค่ะได้อ๋อ เสียดายค่ะ ทุกคน นี่รุ่นนี้ไม่มีไซส์เรา ตีนเปิมโพดนะเขาเลยพอมีไซส์ <laughs> ถ้ามีไซส์นะคะ เดี๋ยวพี่เขาโทรไปบอกค่ะ เราสั่งบันนี้ไว้ เป็นหมอนนั่งก็ได้ หมอนอิงโซฟาก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ มีค่ะ มีหลายแบบ
ค่ะ มีหลายแบบค่ะ อันเท่าไหร่คะ
พ่อค้าไม่อยู่เดี๋ยวพ่อค้ามา
อ๋อ <laughs> พ่อค้าไม่อยู่ใช่ไหมอ๋อโอเคค่ะ ให้ลูกค้าชมก่อนนะคะ
ไปก่อนนะจ๊ะ
ค่ะ ใครสนใจนะคะ มีแต่น่ารักทั้งนั้นเลย ของตัวเองขายได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ เสื้อผ้าเด็กก็มีนะคะ อยู่ข้างๆอยู่ติดกันเนี่ยค่ะ เสื้อผ้าเด็กสวยๆตัวละ90ค่ะ
พี่อยากได้แบบไหน ค่ะ
นี่ตัวเองโชว์หน่อยสวยมากเลยค่ะ น่ารักมากเลย นี่ค่ะ
จ้าอย่างนี้ก็90ค่ะนะ
90เองเหรอ
90 บาทถูกมากๆค่ะ
นั่นน่ะสิ90 บาทเอง
ชุดกระโปรงก็90นะ
เนี่ยค่ะ โอ้ยสวยน่ารัก ใครอยากได้เสื้อผ้าเด็กๆนะคะ น่ารักมากเลย
ก็มี
กางเกงยีนนะ90นะคะ
จ้า
อ๋อ นี่ราคาอยู่ที่นี่ค่ะทุกคนนี่90 บาท4ตัว340ค่ะนี่ กางเกงนี่น่ารักมากเลยค่ะ เนื้อผ้าดีมากเลยนี่ดู นี่นะคะ เป็นหัวยางยืดเนาะนี่เด็กๆใส่ได้เนี่ยค่ะ ใส่ง่ายด้วยนี่เสื้อผ้าเด็ก อ๋อ เสื้อผ้าเด็กน่ารักน่ารักค่ะทุกคน ร้านนี้อยู่ข้างหน้าสุดเลยนะคะ เดินมาได้เลยนะคะ ตัวละ50 บาท เลกกิ้งซื้อ5แถม1เนี่ยค่ะ เลกกิ้งของเด็กๆนะคะ ดูสิคะน่ารักไหมอ่ะ ดูสิอุ้ยน่าซื้อจัง มีทุกไซส์เลย เสื้อผ้าเด็ก เสื้อผ้าผู้ใหญ่ เสื้อผ้าแฟชั่น วัยรุ่น ชุดชั้นในชิคๆสวยๆ มีครบหมดเลยค่ะ ดูสิคะ นี่นะจ๊ะ กระบองเพชรแคะเนาะ น่ารักมากเลย ดูสิคะ เอาไปเลี้ยงที่โต๊ะทำงานก็ได้ ในบ้านก็ได้นะเนี่ย หรือว่าไปเป็นของขวัญให้เพื่อนก็ได้ค่ะ นี่น่ารักมากเลย นี่ค่ะ ต้นไม้สวยๆน่ารักค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนดูเอาเองนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าพันธุ์ไหนเป็นพันธุ์ไหนนะคะ <laughs> <laughs> นี่จ้ะสวยๆ นี่ค่ะนี่80 บาทเอง ไปเลี้ยงที่โต๊ะทำงานเนาะน่ารักน่ารักค่ะนี่จ้าทุกคน นี่เราสนใจตัวนี้โต๊ะเครื่องครัวนี่ แบบนี้กำลังมาแรง
อันนี้10นะคะ
ค่ะ นี่ค่ะทุกคน อู้อันนี้น่าใช้จัง
อันนี้150
นี่เหมือนในซีรีส์เกาหลีเลยเห็นไหมเนี่ยคะทุกคนนี่อะ น่ารักมากเลย น่ารักน่าใช้นี่ค่ะ เราเอาแบบนี้ไปใช้ดีกว่าค่ะ แล้วตะเกียบนี้ล่ะคะ ตะเกียบคู่ละ60เหรอคะ ตะเกียบนี้ก็น่าใช้ค่ะ จะเอาอันนี้หรือจะเอาอันนี้ดี เอาคู่ไหนดี เอาอันนี้ดีกว่า เปลี่ยนใจแล้วค่ะเอาอันนี้ดีกว่า <laughs> อันนี้น่ารัก <laughs> สไตล์ซีรีส์เกาหลี เวลากินไปก็นึกถึงพระเอกเกาหลีหล่อๆนะ <laughs> ตลาดฝั่งนี้คึกคักมากเลยค่ะ วันนี้วันหยุดคนเยอะค่ะ เชิญทุกคนมาได้เลยนะคะ ตลาดร่มเหลืองค่ะ ด้านหน้าพาราไดซ์นะคะ นี่ค่ะทุกคนเราเดินมาในห้างพาราไดซ์นะคะ ฝั่งสตาร์บัคค่ะ มันจะมีสินค้าเกาหลีนะคะ ฝั่งนี้ทุกคนเข้ามาช็อปได้เลยนะ เนี่ยค่ะ มีแต่ของดีๆ น่าสนใจทั้งนั้นเลยค่ะ นี่นะคะ เราเดินเข้ามาด้านในห้างพาราไดซ์ค่ะ ก็จะมีของขายนะคะ เป็นของนำเข้าจากเกาหลีค่ะ เป็นโซน ขายสินค้าจากเกาหลีนะคะ ทุกคน นี่จ้ะ นี่ โซนนี้มีของกินนะคะ แล้วก็มีของใช้มีเสื้อผ้า เดี๋ยวพาทุกคนเดินดูค่ะ ใครสนใจอยากได้สินค้าผ้าพันคอนะ ใครกำลังจะไปเที่ยวเกาหลีไปเที่ยวญี่ปุ่นนะเนี่ย ผ้าพันคอก็มีนะ อันนี้ นี่เป็นอะไรเนี่ยทำไมน่ารักจัง ค่ะ นี่ค่ะ อุปกรณ์แต่งหน้านำเข้าจากเกาหลีค่ะทุกคนเนี่ย ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง นี่ค่ะ อุ้ยน่าเลือกค่ะ นี่ อันนี้เป็นแปรงบลัชออนเนาะ รองเท้าสวยๆค่ะ รองเท้ากระเป๋า สวยๆนี่จ้ะ กระเป๋าสตังค์ก็มีนะ เนี่ยค่ะ ลด 90% ค่ะทุกคน อุ้ย อันนี้สวยจัง น่าใช้ค่ะ โซน Korea Department Store Brand ลด 90% ค่ะทุกคน อุ้ย น่าเลือกมากเลยเนี่ยดูสิคะ สวยๆ นี่จ้ะทุกคน เดินเข้ามาด้านในนะคะ ในห้างพาราไดซ์ค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ แอร์เย็นๆ เราช็อปจากข้างนอกแล้วเนาะ เราแวะเข้ามาช็อปข้างในด้วยเลยค่ะ โอ้เยอะมากเลยค่ะ นี่ฝั่งนี้ก็มีนะนี่ เสื้อหนังสวยๆ เนี่ยค่ะ โอ้ถือว่าเป็นของที่คุณภาพดีมากเลยนะคะเนี่ยนี่ ลด 90% เนี่ยค่ะ ตัวละ 199 เองค่ะเนี่ยค่ะทุกคน แต่สีอยู่ในกล้องมันจะจืดหน่อยนะคะ แต่ว่าสีจริงๆของเขาแล้วเข้มกว่านะ สวยด้วย อันนี้ 149 ค่ะ ซื้อ 1 แถม 1 ด้วยนะเนี่ย ติดป้ายไว้ค่ะ นี่ค่ะ ด้านโน้นอ่ะ ซื้อ 1 แถม 1 นี่ค่ะ ใครจะไปเที่ยวเกาหลีนะ ไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ เข้ามาช็อปที่นี่ได้เลยค่ะ รุ่นอัปเกรดขึ้นมาอีกก็มีนะคะ เนี่ยค่ะ ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อย เนื้อผ้าก็จะหนากว่ากันหน่อย แล้วก็นุ่มสบาย ค่ะ นี่ค่ะ รุ่นนี้ก็จะเนื้อผ้าดีกว่าหน่อยนะคะ แล้วก็นุ่มสบายค่ะ นี่ สไตล์แฟชั่นก็มีนะคะเนี่ย นี่เดี๋ยว เนี่ยค่ะ <laughs> แฟชั่นซีรีส์เกาหลีนะคะเนี่ย แบบเนี้ย <laughs> สวย